เป้อุ้มเด็กสามารถใช้กับลูกได้ตั้งแต่ตอนกี่เดือนขึ้นไปคะถึงจะเหมาะโอเคเป็นคำถามที่ดีมากอีกคำถามหนึ่งนะคะจริงนะคะในส่วนของเปอุ้มเด็กสามารถใช้ได้ตั้งแต่ลูกกี่เดือนเป็นคำถามที่ดีมากในส่วนของเปอุ้มเด็กเองนะคะก็เขาออกแบบมาเนาะเพื่อที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะจะได้สะดวกนะเวลาที่เราอะเดินออกไปทำภารกิจหรืออะไรด้านนอกอะไรประมาณนี้นะคะเนาะจริงๆคือกังวลอย่างเดียวห่วงอย่างเดียวก็คือว่าต้องดูว่าลูกของเราเนี่ยค่ะชันคอได้แข็งแล้วยังนะคะเนาะซึ่งโดยทั่วไปอ่ะเด็กบางคนอ่ะในเรื่องของการชันคอแข็งบางคนก็จะ2เดือนชันคอแข็งได้3เดือนชันคอแข็ง4เดือนชันคอแข็งนะคะเพราะฉะนั้นคือแม่โบแนะนำแบบนี้คือถ้าลูกของคุณแม่ค่ะสามารถที่จะยกคอพ้นพื้นอย่างสมมุติว่าลูกของเราใช่ไหมคะนอนอยู่นะแล้วเด็กอ่ะสามารถที่จะยกคอพ้นพื้นได้นะคะขึ้นมานิดนึงนะคะคอเริ่มแข็งแล้วแบบนี้ค่ะคุณแม่หรือสามารถที่จะยกศีรษะมองซ้ายมองขวาได้นะคะหรือว่าถ้าเราอะค่ะเอาลูกนอนแล้วเราจับเนี่ยค่ะจับอกลูกแล้วขึ้นมาแบบนี้คอลูกตั้งตรงแข็งโดยตลอดแบบนี้อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าคอลูกแข็งแล้วนะคะก็สามารถที่จะใช้เปลอุ้มเด็กได้นะคะเนาะแต่พัฒนาการของเด็กแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแม่โบก็คือแนะนำว่าอาจจะต้องให้ลูกคอแข็งก่อนนะคะก็คือดูเอา2เดือน3เดือน4เดือนดูว่าลูกคอแข็งแล้วยังนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาไปใช้กับน้องเด็กนะคะที่อายุต่ำกว่านั้นแล้วเด็กอายุประมาณสัก1เดือนบางคนคอตกลงไปอย่างนี้เลยนะคะคือคอเขายังไม่แข็งนึกออกไหมแล้วก็ถ้าเราเอาลูกมาใส่เป้อุ้มเด็กนะคะแล้วเราอ่ะไม่ได้มีการประคองคอนะคะแอบกังวลเรื่องของแบบคอนี่แหละแค่นั้นนะคุณแม่โอเคไหมเก็ตไหมคะเอาแค่นั้นนะคะหรือถ้าสมมุติจะใช้ก็แนะนำดูดีๆนะคะว่ามีความปลอดภัยไหมรับน้ำหนักเด็กได้โอเคไหมนะคะแล้วก็มีที่ประคองคอมีอะไรพวกนี้มัน safety หรือเปล่านะคะเนาะโอเคไหมคะแม่โบตอบให้ประมาณนี้นะคะคุณแม่อริสลานะคะในส่วนของนมกล่องนะคะ UHT สำหรับน้องเด็ก1ขวบนะคะเนาะเอาจริงๆนะคะการกินนมกล่อง UHT นะคะสามารถเริ่มได้เลยเมื่อลูกคุณแม่นะคะอายุ1ปีขึ้นไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะเริ่มก็ต้องดูนิดนึงนะคะว่าลูกค่ะน้ำหนักตัวขึ้นดีไหม1ปีแล้วน้ำหนักตัวเด็กโดยทั่วไปนะคะจะอยู่ที่ประมาณ9โลถึง10โลนะคะถ้าลูกของคุณแม่น้ำหนัก9โลถึง10โลนะคะอ่ะแล้วก็ น้ำหนักขึ้นดีพัฒนาการดีตามเกณฑ์นะคะนะกินข้าวได้กินข้าวเก่งนะคะก็สามารถที่จะปรับมากินเป็นนม UHT ได้เลยแต่สำหรับลูกของคุณแม่ท่านไหนนะคะที่อาจจะเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะหรือว่าน้ำหนักตัวน้อยกินข้าวก็ไม่ดีกินข้าวก็ไม่ค่อยเก่งน้ำหนักตัวก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะหรือมีโรคประจำตัวโตช้าอะไรประมาณนี้ค่ะอาจจะยังต้องกิน1ปีไปแล้วอาจจะยังต้องกินนมในส่วนของนมสูตร2ต่อไปอันนี้คือในกรณีที่น้ำหนักตัวน้อยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่1ปีน้ำหนักตัวขึ้นดีนะคะกินข้าวดีกินข้าวเก่งพัฒนาการตามวัยนม UHT ได้เลยส่วนนม UHT สำหรับน้อง1ขวบจริงๆมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนาะอันดับแรกนะคะเพื่อไม่ให้ลูกติดหวานนะเราไม่อยากสร้างนิสัยให้น้องเด็กค่ะมีความรู้สึกว่าเจอรสชาติอื่นที่นอกเหนือจากรสจืดนะคะพอเมื่อไหร่ที่เจอนมรสหวานนะคะก็จะมีความติดนะคะพอติดแล้วก็ถ้าเราแอบพลิกดูนมรสหวานนะคะแคลเซียมโปรตีนจะน้อย นะคะเพราะฉะนั้นคือเราอะยังคงต้องการในเรื่องของแคลเซียมนะคะแล้วก็โปรตีนเพื่อใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่นะคะอยากได้ในส่วนของแคลเซียมนะคะแล้วก็โปรตีนก็อาจจะต้องแนะนำว่าอาจจะต้องเป็นนมวัวนมโคนะคะเนาะซึ่งในส่วนของนมวัวนมโคนมอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมีในส่วนของแคลเซียมปริมาณที่สูงถ้าเทียบกับนมถั่วแต่ถ้าลูกเราแพ้นมวัวก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นนมถั่วนมข้าว แบบนี้นะคะต้องดูว่าลูกเรามีโรคประจำตัวอะไรไหมนะคะเนาะถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรจัดได้เลยนมวัวนะคะแคลเซียมเขาจะเยอะนิดนึงนะคะซึ่งในส่วนของการคำนวณแคลเซียมนะคะแม่โบเคยทำคลิปไว้ให้แล้วลงไว้ให้แล้วที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี Happy World นะคะถ้าคุณแม่คนไหนซีเรียสคุณสามารถที่จะไปเช็คแคลเซียมนะคะหลังกล่องนมชนิดนั้นได้เลยนะคะดิฉันไม่อยากพูดมากนะคะเดี๋ยวโดน <laughs> อ่ะประมาณนั้นนะคะเนาะอ่ะ แล้วก็ในส่วนของการเลือกนมอย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็คือดูเอานะจะเอาเป็นนมอะไรแล้วแต่คุณเลยนะคะแคลเซียมต้องได้แต่ ส่วนตัวอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเราอะเราให้ลูกเรากินนมอะไรนมที่ลูกแม่โบกินนะคะคือจริงๆแม่โบกินนมแม่เป็นหลักนะคะแต่ว่าประมาณสักปีหน่อยๆนะคะปีครึ่งนะคะแม่โบก็มีการเสริมในส่วนของนมกล่องให้ลูกด้วยนะคะลูกของแม่โบจะกินอยู่แค่2ยี่ห้อนะคะก็คือจะมีในส่วนของตอนนั้นที่อายุประมาณ1ปีกว่าๆนะคะก็คือจะกินเป็น นมกล่องจิรดานะคะกับนมวัวแดงรสจืดนะคะแค่นั้นเองนะคะเนาะทีนี้พอลูกอายุเยอะๆขึ้นมาหน่อยนะคะ3-4 ขวบแล้วอะไรเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะมีความอยากกินนมอย่างอื่นก็อาจจะให้ได้บ้างนะคะประปรายแต่ถ้าสมมุติว่าอายุ1ขวบเน้นจืดแคลเซียมเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าแพ้นมวัวก็กินเป็นนมถั่วนมข้าวแทนนะคะแบบนี้นะคะคุณแม่โอเคไหมนะแล้วก็ปริมาณจะต้องให้กินปริมาณเท่าไหร่นะคะก็แนะนำว่าประมาณสัก 2-3 กล่องต่อวันนะคะโอเคไหมแต่ต้องข้าวเป็นหลักนะ1ปีข้าวต้องเป็นหลักข้าวเนี่ยค่ะกินเหมือนผู้ใหญ่เราปริมาณก็คือปริมาณ1ทัพพีนะคะแล้วก็ texture ข้าวอะค่ะก็คือเหมือนผู้ใหญ่เราเลยแต่รสชาติต้อง soft ๆใส่ได้แค่เกลือปรุงรสนะคะเพราะไตน้องเด็กยังทำงานได้ไม่ดีนะคะคุณแม่ใบเตยโอเคไหมคะ